เอาไอดีไว้ด้วยนะ
สวัสดีครับ เราก็จะมาเล่นซิกทาซานนะครับ เราจะมาเล่นซิกทาซานกันนะครับ นี่นะครับ
<laughs>
อยู่พอแล้วอ่ะ
ยืดแขนไปถ้ายืดเอาบุญยืดแขนออกไปกว้างๆมันก็จะได้มุมที่กว้างกว่านะ
อ๋อ
เวลาอุ่นโหนแล้วอุ่นก็ยืดแขนไปให้สุดอย่างนี้ตรงๆแล้วแล้วเฉียงขึ้นที่หนึ่งด้วยนะมันเห็นข้างบนหัวหนู
อ๋อ
ให้เฉียงแขนที่นี้
เอามืออุดหูไม่ได้เลยอ่ะ
ถ้าพออัดเสร็จปั๊บอุ่นก็ปิด
โหป่ะคนนั้นน่าจะหนักหน้าดูอ่ะ
<laughs> พออัดเสร็จก็ปิดนะ
ครับ
นะ
นี้ต้องไปคนแรกนะเข้าใจไหม
เอาเป็นพี่รักคนแรกเลยถ้ามาถึงแล้วนะ
อุ่นเคยเล่นแต่มีเพิ่งเล่นครั้งแรก
มา
นี่ก็ต้องเป็นคนแรก
อุ่นก็อัดมีอ่ะผมไม่อยู่นี่อัดมี
อืม
เดี๋ยว
นี่นะมีมีจงไปคนแรกซะ
เดี๋ยวฉันต้องทำยังไงนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอก
เดี๋ยวจะมีสตาฟคอยบอก
อืมเขาจะบอกอยาก
ใช่เขาจะบอก
ทำตาม
พี่พี่มี
อย่าฮืออย่าอือ ท่าเนี่ย <laughs> อุบาทนี่
ขอไปคนสอง
แบบนี้
อ๋อเจ็บตรงนี้เหรอโอเค
เอ้นั่งลงเลย
ว้า ว
นี่ผมไปเลย
ไปเลย
นั่งลง
ยกขาขึ้น โอเคหนูยกขาขึ้นด้วยนะ โอเค
นี่ปวดแขน โอ้ ข้างล่างมีจระเข้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีไม่มี
<laughs> โอ้ โอ้ว้า อือ ฮือ โอ้ยนี่จะกระโดดทำไม โอ้ย เส้นทางมรณะ
เดี๋ยวมาทางนี้
เส้นทางมรณะ ไปเลยมิ โชว์ให้มันดูว่ามันมีมีแกร่ง
เดินมาด้านหน้านิดนึงครับ หนูเดินไปฝั่งนู้นครับเป็นรอยไฟ หนูเดินไป
โอเคครับ
ไปเลยครับ นั่งลง
เปลี่ยนแล้วท่า
แต่ละท่า ผมกลัวมันตก
ขยับมาข้างหน้าพี่จับอยู่
ผมไม่เป็นไรผมแค่พิการเอามาพาด
จ้าหนึ่งสองสาม
โอเค ดีขึ้น
ขยับมาข้างหน้า
เอามีไปไหนอ่ะ
นั่งลง นั่งลง
ไปครับ
นั่งลงนั่งลงเลย
โอ้
หนึ่งสองสามไป
โอ้ โอ้ พักเสร็จแล้ว ลาก่อนโบร
ขยับมา
กลัวตกจังฮะ
หนึ่งสองสาม
โอเค
โอ้ย
ดึงถึงไหมจับข้างบนนี้จับข้างบนนี้
ไม่ถึง ขอให้โชคดีครับ
ขาข้างหน้าสุดแล้วนะลูกตรงขาขาหน่อย
มาแล้ว ปีนบนได โอ้ทางยาวเลย
จับนี่ไว้
โอ้ย โอ้
จับไว้
โอเคครับ น่ากลัวเลยทำไมสั่นจังเลยวะ
ไปเลย
ยาวไปยาวไป
เข้าฝั่งนี้ครับ ไปเลย
อะไรนะพี่
เข้าฝั่ง
ดีขึ้น
ให้พี่อุ่นถือนี่แหละ มีมีถือไม่เป็นหรอก
กดตรงไหนลูก
ไม่มันถ้ากดปิดอะค่อยกดวงกลม
ตอนนี้มันกดอยู่ ตอนนี้มันกดอยู่
เปิดอยู่
ใช่ค่ะ
ถ้ากดปิดให้เปิดวงให้ถ้ากดปิดให้กดวงกลมนะถ้ากดเปิดก็ให้กดเปิดกดวงกลมเหมือนกัน
โอเคค่ะ อ่ะ กดเลย มา
กดแล้วนี่เปิดอยู่
ใช่ค่ะ อ่ะ พี่อุ่นพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วบอกพี่เขานะ
ผมจะไปคนแรกใช่ไหม มันมีมาคนที่สอง
ไม่ให้ให้อุ่น
เห็นหน้าหนูไหมเนี่ย
ใครไปคนแรกอ่ะไออุ่นไปคนแรก
คนที่สามให้พี่อุ่นถือ
ไม่ใครคนแรก
ค่ะ
ไม่ใช่
หนูสองคนใครเป็นคนแรก
เอาบุญ
อบอุ่น
เออไปเอาอุ่นเป็นคนแรกให้ เออแค่นั้นได้ทุกคนละ
อันนั้นหกสิบห้าองศา
มันได้ทุกมุมแล้วเออ
อันนั้นหกสิบห้าองศา
ไม่ต้องหันเข้าหาหน้าตัวเอง
อันนั้นหกสิบห้าองศา
โอเคไปเลย โอเคไปเลยครับ
นี่ต้องดูต่างนิดนึง
จับวันนี้ครับ
แล้วก็แบมือขึ้น โอ้ยเดี๋ยวมันไม่สักอัน
เออถ่ายแฟนเขาเขาถ่ายรูปเขา
ไม่ถือ
พี่ขึ้นได้เลยครับ
ระวังตกนะไม่ตกหรอก มันไม่กลัวเฉยๆ
ต้องคนนี้
ให้หนูดูข้างใน
สิบหกแล้ว
อายุเหรอคะ
ถ่ายที่หนึ่ง อ่าเดี๋ยวมาคุณจะพูดเล่นสิคะลูก
จับอยู่
ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ยกเท้าขึ้นครับ เฮ้ เราถ่ายตรงนี้ ไปได้ไหม
ว่าไง มากันแล้วเหรอ
ทำไม มันเป็นอะไร
รอตั้งนาน
แหม โอ้ย
อบอุ่นจะทิ้งบอมแล้ว
ฮะ
อบอุ่นจะทิ้งบอมแล้ว
<laughs>
คืออะไรอ่ะ
ยิงระเบิด
ก็สุดท้ายแล้วไงลูกนี้
อ๋อบอมคือระเบิดเหรอ
บอมบดีแล้วคโคเดียวเลย
ให้แม่ลงก่อนไหมครับ จะได้ไปถ่ายกับพี่โอข้างล่าง ให้แม่ลงก่อนแล้วแม่ก็จะไปถ่ายกับพี่โอได้
มิมี่มันจะลงเร็วมากเลยนะ
อย่าไปบอกสิบุญมันลงช้า
มีได้ถ่ายวิดีโอให้ลูก
เออลงช้า พี่เขาแบบเร็วๆเลยนะครับ
แป๊บเดียวมีไม่ถึงช้าจะตายเมื่อกี้เมื่อกี้ทีเดียว
ไอ้พวกมีถุงมือป่ะเนี่ย
ไม่มีค่ะ
เขาถามพี่เขาถามเพื่อนไม่ถามหนู ไม่มีขาที่ใส่อยู่คืออะไรคะ
ไม่รู้นี่คืออะไรอ่ะ
ฮะ ไม่รู้ค่ะ
อ๋อนี่เชือกแดง
คุณก็ลงทางนี้ลงกับพี่เขาไหม
เออปะ
พี่เขาลงทางนี้เลย
โอ้ยน่าสนุกจังเลยหนูลงได้
พี่ลงทางพิเศษของเขา
เออลงบ้าง
จับเชือกครับ จับเชือกฝั่ง
ไม่อยากลง ไม่ลงจริงนะเนี่ย
เขาลงแบบโรยตัวแบบรุ่นพิเศษ ไปรอรับลงไปหมดแล้วครับ
เขาลงไปทำอะไร
นี่สามคน
ดูดูดูหมิ
สี่เสาสี่กระแส
ขอเร็วๆนะคะ
ขอเลย
ตามว่าขอเร็ว
พี่ว่าคนละครับ
ระวัง
เร็วได้ตามน้ำหนัก
พี่ลงด้านนู้นแล้ว
ฉัน
ทำกูแล้ว
พวกเธอแกล้งฉันอีกแล้ว
ยังยืนหยัดได้อยู่ ผมยังยืนหยัดได้อยู่ อย่างนี้ยืนหยัดไม่ได้อย่างนี้ล้ม ชิว
โอ้ยไหนนี่
มันติด
เดี๋ยวมีถ่ายรูปกับก็มี เดี๋ยวไว้ทาไว้นั่นแหละ
นี่ไงเราได้แล้ว
ที่ป๋าล่ะ
ต่อได้แล้วต่อได้ละ
ที่ป๋าละชิว
เออทำไมชิวจังเลยอ่ะ
แล้ว
ไปเล่นอีกรอบนึง
ว้า
โอ้เหงื่อหนูแตกเลยผมหนูไม่นะเพิ่งสระมา ผมเพิ่งสระ
ไม่เหนื่อย
ได้อยู่ได้อยู่
กลับกันแล้วไม่ไหว มันมากแจ๊บเป็นไงบ้าง
ด้วย
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกไหม สนุกไหมไอ้อุ่นลาวันนี้ฮะ
สนุกมาก ดูหลังหัวแล้วจะรู้
ดูหลังหัวจะรู้สนุกเกิน อันนี้ล่ะเอาบุญละครับ
สนุกอยู่มั้ง
มากมากมาก
งั้นไม่ต้องไปไหนแล้วกลับไปนอนเลย
ไม่เอาไปไปเราไปเขาเล่นต่อได้ไหมเวลายังเหลือ เพิ่งบ่ายสามเอง
ใจเย็นทำกิจกรรมกิจกรรมดิไม่เหลือให้คน
เมื่อวานไปห้างพรุ่งนี้ไปห้างพรุ่งนี้ไปห้าง
เออค่อยๆทำค่อยๆไป ไป วันนี้ก็เท่านี้แหละไปแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบาย